ห้า เคล็ดลับแก้ไขผิวบางฝ้าเพียบ หลายคนนะคะที่เคยใช้ครีมแรงสารแรงมักจะเจอปัญหาว่าผิวหน้าบางไวต่อแสงฝ้าเนี่ยขึ้นเพียบเลย จะทำอย่างไร เคล็ดลับข้อแรกเลยนะคะ ดื่มน้ำให้มาก ทำไมต้องเริ่มที่การดื่มน้ำ เพราะว่าเวลาที่เราผิวบางจนเห็นเส้นเลือด ผิวหน้าที่ลอกเป็นขุย จากการที่ใช้ครีมแรงมาก่อนเนี่ยอาจจะเกิดอาการแสบผิวแสบหน้า แล้วก็ขาดความชุ่มชื้นที่ผิวหน้า ก่อนอื่นต้องเติมน้ำจากข้างในเลยค่ะ ดื่มน้ำให้ได้วันละ สองถึงสาม ลิตร อันนี้เพื่อให้ผิวเราเนี่ยกลับมาชุ่มชื้น แล้วก็แก้ไขเรื่องของผิวที่แห้งกร้านตรงนี้ให้ได้ก่อน สองนะคะ งดการใช้สกินแคร์ที่กัดลอกผิวหน้า ในเมื่อผิวบางอยู่แล้ว เห็นเส้นเลือด มีความบางอยู่แล้ว แสบๆผิวเนี่ย การกัดลอกเข้าไปเพิ่ม แน่นอนทำให้ผิวยิ่งบาง แล้วก็ทำให้ไวต่อแสงฝ้ามันยิ่งขึ้นเพียบเลยนะคะ การที่ไม่กัดลอกคือต้องเลี่ยงกลุ่มประเภทที่มีสกินแคร์ที่มี เอ เอช เอ บี เอช เอ เรตินอล เอ หรือว่ากลุ่มที่มีสารแรงๆ เช่นสารประหลอด สารไฮโดรควิโนนที่ไปรักษาฝ้า ตรงนี้ควรเลี่ยง เพราะไม่งั้นแล้วมันจะเกิดการผลัดเซลล์ผิวที่ค่อนข้างจะเยอะมากๆ และผิวเราก็จะบางลง แล้วก็ทำให้เกิดฝ้าที่มันเข้มขึ้นมาได้ค่ะ ข้อที่สามนะคะ งดการขัดการสครับผิวหน้า ยิ่งหลายคนเนี่ยบางทีไปเจอหลายๆสูตรมาทดลองกับตัวเลย อยากจะพอกนั่นพอกนี่หรือว่าขัดให้มันฝ้าจางลง หรืออยากจะทำเพื่อดีท็อกผิว เพราะเห็นแล้วผิวหน้าบาง แล้วเจอสารมา นึกว่าจะดีขึ้น แต่พอเอาของต่างๆมายิ่งสครับมายิ่งขัดเนี่ย มันเหมือนเร่งผลัดเซลล์ผิวมากขึ้น ผิวที่บาง มันเหมือนกับว่าผิวไม่มีอะไรให้ขัดแล้วเนาะ มันผิวหน้าชั้นบนมันไปหมดแล้ว คุณขัดเนี่ยมันโดนเต็มๆเลยกับผิวหน้า ผิวหนังแท้ๆที่อยู่ข้างใน ทำให้เป็นรอยไปหมดเลยแน่นอนผิวที่บางก็ยิ่งแสบยิ่งแดงเลยค่ะ ออกแดดทีนี้นี่แสบเปรี้ยเลย ทำให้ฝ้าที่มีมันก็ยิ่งเข้มกลายเป็นฝ้าถาวร งดขัดงดพอกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชนิดไหนทั้งนั้น ไม่เอามาขัดพอกค่ะ ข้อที่สี่ก็คือในเรื่องของการเติมมอยเจอไรเซอร์ อันนี้อยากให้เน้นเลย เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว เพื่อให้ผิวหน้าเนี่ยแข็งแรงขึ้น มอยเจอไรเซอร์ในที่นี้ก็มีหลากหลายอย่างที่ปลอดภัยนะคะ แล้วก็เหมาะกับผิวหน้า ไม่เหนอะหนะก็มีแล้วเราก็เน้นเลยว่าถ้าเลือกเป็นเนื้อเซรั่มได้ยิ่งดี เพราะเขาจะซึมไว สารสกัดเข้มข้น ทำให้ผิวชั้นในของเราเนี่ยได้รับสารบำรุงมากที่สุด ถ้าเกิดใช้เป็นชนิดครีม หลายคนที่มีผิวหน้าบางหรือว่าแห้งลอกเป็นขุยอยู่แล้ว ไม่ค่อยรับครีม อันนี้ต้องบอกว่าพอทาไปแล้วมันเหนียวเหนอะหนะกองอยู่ด้านหน้า ก็จะไม่ได้รับประโยชน์จากวิตามินตรงนั้น ลองเลือกเป็นแบบเซรั่ม หยดนิดหน่อยทาปุ๊บเข้าซึมเลย อันนี้จะดีกว่าค่ะและข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ห้า ผิวหน้าบางแบบนี้ก็ต้องเลี่ยงจากแสงแดดจัดๆ รวมไปถึงไอร้อน แล้วก็แสงไฟ ยู วี พวกนี้นะคะ สีฟ้าในบ้าน แสงไฟจากอุปกรณ์โน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์มือถือ พวกนี้กระตุ้นฝ้าได้ทั้งหมดเลย ยิ่งผิวบางยิ่งไวต่อแสงดูแดดดีนักละค่ะ ฝ้ายิ่งขึ้นหน้ายิ่งดำก็เลี่ยงเลยนะคะ และที่สำคัญคือครีมกันแดดห้ามลืมเลย ต้องทาทุกวัน ในเมื่อเรามีผิวหน้าที่บางอยู่แล้ว เกราะคุ้มกันแทบไม่มีอยู่แล้ว กับผิวหนังชั้นนอกที่มันหลุดล่อนออกไปแล้วนะคะ ก็ต้องทาครีมกันแดดมาช่วยโดยที่ต้องทาถึง สอง ข้อนิ้วชี้ ถ้าเราเลือกชนิดครีม ทาน้อยกว่านี้จะไม่ได้ เอส พี เอฟ ตามข้างขวด ถ้าเป็นแบบน้ำ ครีมกันแดดแบบน้ำก็บีบให้ได้เหรียญ สิบสอง เหรียญค่ะ จึงจะช่วยในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำได้ ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY นะคะ สำหรับใครที่กำลังมองหาชุดดูแลฝ้าที่ปลอดภัย ไร้สาร ไม่กัดลอก ไม่แสบผิว อ่า เกดแนะนำมี สาม ชิ้น สาม ขั้นตอนจาก KETHY นะคะ เริ่มจากตัวแรกที่เราแนะนำเป็นตัวบำรุงที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ตัวนี้สารสกัดเข้มข้นมาก สิบ ชนิด เพื่อช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน แล้วก็เติมน้ำให้ผิว ให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้น อิ่มน้ำขึ้น แล้วก็ยกกระชับผิว ลดอาการระคายเคืองแสบแดงแสบกร้าน ข้อนี้สำคัญเลย เพราะว่าลดฝ้าแล้วหน้าแห้งก็คือมาผิดทาง แต่ตัวนี้จะเพิ่มความกักเก็บน้ำได้ถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงด้วย ด้วยสารสกัดธรรมชาติทั้งหมด ใช้เช้าเย็นร่วมกับการทาครีมกันแดดนะคะ บีบีกันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวก ที่กันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แสงสีฟ้าแบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม แล้วก็สบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ที่ล้างหน้าไม่แห้งตึงค่ะ ชุดนี้เซตนี้ในราคาพิเศษ ทักเกตได้เลยนะคะ